สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ BTC DOGE Solana และ Gala นะครับ สี่เหรียญนะครับ อ่า มีเหรียญที่ดูแล้วมันน่าจะตามตามทรงเดียวกันก็จะมี Gala นะ จะตาม Doge ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วนโซนะครับ ถือว่าวิ่งมาพอสมควรแล้วล่ะเนาะ แต่ผมไม่ได้ตามโซ ช่วงนั้นผมไปตามเหรียญอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ก่อนที่โซมันจะแอบขึ้นมานะครับ ก็พลาดกันไปนะครับ เดี๋ยวผมมาดูให้สำหรับคนที่ขอเข้ามาและรับไปแล้วนะ ก็มาดู บี ที ซี กันก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะแถว สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย เนี่ย มันมีพวกวาฬพวกอะไรเนี่ยที่ผมเห็นเต็มทวิตเตอร์มัน short กันเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่ามันมันมันถ้าเกิดว่ามัน short กันนานๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วราคามันมันลงข้างล่างไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องปิดนะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ หลาย ๆ ตัวมันเริ่มกลับตัวตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ แล้วก็จุดที่เวลานะครับ เวลาการกลับตัวของมันนะครับ ก็ยังมีอีกประมาณ สี่ วันโน่นนะครับ มันยังมีโอกาสวิ่งขึ้นไป test แถว สี่หมื่นห้าพัน ได้นะ ส่วนตัวที่ผมคิดมานะครับ มันมีโอกาสวิ่งขึ้นไป test แถว สี่หมื่นห้าพัน ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมา หนึ่ง คลิป สอง คลิปหลายที่ผ่านมาเนาะนะครับ จุดที่มันต่ำกว่า สามหมื่น เท่าไหร่นะ สามหมื่นเจ็ดพัน จนถึง สามหมื่นสี่พัน เนี่ย มันเป็นจุดที่ทองนะครับ วิ่งเข้ามาช้อนซื้อนะครับ หลังจากนั้นก็สันนิษฐานได้เลยว่ากลุ่มที่มันตกรถนะครับ มันก็น่าจะเป็นพวกวาฬพวกอะไรหลายหลายอย่างเนาะก็นะครับ ก็คือตกรถไปเนี่ย ก็คือรับสูงขึ้นมานะเป้าหมายที่จะต้องเอาไปขายก็ต้องอยู่สูงกว่านั้นนะรับ สามหมื่นแปดพัน เนี่ยเฉลี่ยก็ต้องไปขาย สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยแถว สี่หมื่นแปดพัน แนวต้านมันก็เยอะแยะนะครับ แนวต้านมันก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ถ้าแนวต้านมันเยอะแยะแบบนี้มันจะขึ้นได้หรือเปล่า เราก็ต้องไปรอดูนะครับ เพราะว่า ยี่สิบแปด เนี่ยมันจะเป็นการย่อ day นะครับ มันเป็นการย่อ day เลยนะ ย่อ หนึ่ง วันนั่นเองนะครับ ส่วน ยี่สิบหก เนี่ยเป็นการย่อ สี่ ชั่วโมงนะครับ มันก็จะมีผลอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเราเห็นมันไม่หลุด สี่หมื่นสองพัน ครับ ให้มั่นใจได้เลยว่า สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน มันพยายามไปแน่นอน รอบนี้นะครับ มันพยายามไปแน่นอนนะครับ ถ้ามันผ่านได้ก็โอเคแหละ แต่มันยืนแถวแถว สี่หมื่นหกพัน จนถึง ห้าหมื่นสองพัน ไม่ได้นะครับ ถ้ามันยืนไม่ได้อย่างนี้มันหลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมทำไว้ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยจะเป็นจุด short ใหญ่ละกันนะครับ ถ้ามันยืนไม่ได้ วิ่งขึ้นไปแล้วหลุดลงมานะ จับตอนหลุดนั่นเองนะครับ เนาะสำหรับ Bitcoin นะครับ ก็ช่วงนี้ผมยังไม่ไม่เข้ากับ Bitcoin นะครับ ผมยังไม่ได้เล่นอะไรกับ Bitcoin เลย เพราะมันเป็นช่วงที่เสียเวลาเปล่าถ้าเราไปเล่นกับ Bitcoin ในตอนนี้นะครับ ถามว่า short ลงไหมมันก็ไม่ลงนะ ทั้งๆที่มันอยู่ในจุด ในจุดไอ้ สี่หมื่นสามพัน เป็นจุดที่ขายใหญ่นะครับเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า สี่หมื่นสามพัน เนี่ยขายหมดเลยนะครับแต่ทำไมผมไม่ short นะครับเพราะว่า เอ็ม เอ นะครับมันบอกกับเรานะหลายๆตัวถ้าใครใครอยากลองมาศึกษาในโซนนี้แนวนี้ดูนะครับลองไปไล่เวลาไล่กราฟกันดูนะครับเนี่ย อ่าเนี่ยนะครับวิธีวิธีใช้ตัวนี้ก็พิมพ์ indicator คำว่าแผนดีนะครับมันมีห้าสิบกับสองร้อยนะแล้วก็มีห้าทับยี่สิบเอามาไล่กันดูนะครับ เพราะว่า ตัวใหญ่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นช้ากว่านะครับในระยะยาวสมมุติมันลงมันก็บอกลงระยะยาวนะครับขึ้นมันก็บอกขึ้นระยะยาวส่วนตัวเล็กมันจะเป็นระยะสั้นหมดเอาไปเทียบกันดูเนาะนะครับผมก็เลยเทียบกับ เอ็ม เอ มาเนี่ยอ่าก็เลยยังไม่ยังยังไม่เข้า short นั่นเองนะครับสำหรับ บี ที ซี นะครับยังรออยู่นะครับแล้วถามว่าทำไมไม่ลองล่ะอะไรที่มันเล่นยากๆผมไม่เล่นนะข้างบนเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดเกินไอ้เส้นสีม่วงอ่ะแนวต้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใหญ่นี่มานะครับเกินขึ้นไปข้างบนผมจะไม่ลองเลยนะครับลองไปเราก็เสียเวลาอีกละในส่วนตัวของผมนะ ผมก็รอให้มันหมดแรงนะตอนนี้คือ เอ็ม เอ มันไม่หมดนั่นเองนะครับมันมีวันที่ยี่สิบหกย่อยี่สิบแปดย่อนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าอาการย่อแบบนี้ถ้าไม่หลุด สี่หมื่นสองพัน นะครับโอกาสที่มันจะกลับตัวไปขาขึ้นเลยมีสูงนะครับเพราะว่า หลายๆตัวนะครับอย่าง เอ็ม เอ ห้าสิบทับสองร้อย ของหนึ่งวันเนี้ยมันใกล้จะกลับตัวขึ้นกันแล้วนะครับแต่การที่มันจะตัดขึ้นมันต้องยืนเหนือ สี่หมื่นแปดพัน นั่นเองนะครับ สำหรับ Bitcoin นะครับในช่วงนี้ก็เดี๋ยวอันนี้ก็เหมือนกับดูกราฟไปก่อนนะครับยังไม่มีการ short การ long นะครับ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ผมมองว่าเราแก้ไขด้วยการวิธีการไปเล่นเหรียญเล็กนะครับเพราะว่าช่วงนี้เหรียญเล็กมันจะวิ่งเพราะ Bitcoin มันเป็นอย่างนี้แหละอาการมันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin มันมันมันดัน ดึงเวลาได้แล้วมันวิ่งจน เอ็ม เอ มันตัดขึ้นนะ เอ็ม เอ Death Cross แล้วมันวิ่งทะลุ สี่หมื่นแปดพัน ได้นะไอตัวเล็กมันจะวิ่งตามไปด้วยนะถือว่าตอนนี้ช่วงนี้ตัวเล็กมันเริ่มเริ่มวิ่งแล้วเพราะว่ามันรู้ว่า Bitcoin ไม่ลงต่ำกว่า สี่หมื่น นั่นเองนะครับถ้า Bitcoin มันลงต่ำกว่า สามหมื่นหกพัน นะเหรียญเล็กๆมันจะหลุดในโซนสำคัญหลายจุดเลยนะครับแต่ตอนนี้เหรียญเล็กๆมันไม่หลุดละมันต้องกลับขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใหญ่อย่างเช่น ดอส นะครับนี่มาดูเลยนะครับ อ่านี่ เส้นสีเขียวก็คือเส้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมทำไว้นานละนะครับ ก็มันพยายามหลุดลงมาก่อนนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล็กนั่นแหละนะมันพยายามหลุดลงมาก่อนตอนนี้มันพยายามกลับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดแปด อ่า ศูนย์จุดหนึ่งแปด เลยดอทนะครับแต่แนวขายเล็กนะครับขายสั้นๆก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ นะใครจะถือยาวก็ได้นะครับสำหรับเหรียญเนี้ยนะครับ ถือว่าลงมานานพอสมควรนะครับ indicator ต่างๆมันก็กลับขึ้นนะครับดอทเป็นเหรียญที่ผมถือมาพร้อมกับ ada เลยนะครับที่มีอยู่ตอนนี้ก็มี Dot ada นะ ada up นะประมาณนี้นะ เนาะครับ ก็ไปต่อกันอีกเหรียญเลยนะครับเหรียญ Dot ไม่มีอะไรมากมันขึ้นไปแล้วนะครับมันขึ้นไปแล้วถ้าใครจะมาหาช้อนแถวนี้ได้เนี่ยจุดย่อก็น่าจะแถว อ่า หนึ่งจุดสาม ขึ้นไปนะครับ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสามสาม อะไรประมาณนี้สามารถรับของได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นแบบ future นะครับเพราะว่า future เนี่ยผันผวนนะความผันผวนของเหรียญเนี่ยมันมันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะครับเราอาจจะติดลบหนักเลยนะครับเพราะว่าจุดทศนิยมมันเยอะเหลือเกินนะเวลาเวลามันกระชากทีหนึ่งเนี่ยโอ้โหทำใจไม่ได้หรอกนะครับลองดูนะครับ ไปที่โซกันนะครับโซ โซเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ ก็ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใหญ่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับเนาะแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะอยู่เฉลี่ยแถว หกสิบสี่ นะครับแต่มันไม่ยอมลงมาพอมาวัดดูช่องเล็กนะครับเห็นว่ามันจะอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล็กนะครับแถว แปดสิบเอ็ด นะครับอ่าแปดสิบเอ็ด ก็เลยเป็นการเป็นจุดรับของนั่นเองนะครับถ้าไปสุดที่ไหนนะครับสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ถ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้นะโซนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าผ่านไม่ได้นะจะย่อลงมาที่หนึ่งร้อยสิบสามถ้าหนึ่งร้อยสิบสามหลุดนะครับ อ่าจุดที่จะลงมาที่เดิมก็คือแปดสิบกว่านะครับ นะ ก็ตอนนี้ก็คือว่าถือว่าหลายๆเหรียญเนี่ย ถือว่ากลับตัวขึ้นไปในในในระดับหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าอ่าสมมติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าลงมาที่ยี่สิบห้าก็กลับไปที่ห้าสิบเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ สำหรับเหรียญกลุ่มนี้นะครับ เนาะที่เผลอนะครับโซนะครับไม่ได้ดูกันเลยนะครับมัวแต่ไปเล่นเหรียญใหม่อะไรกันก็ไม่รู้นะ เต็มกลุ่มเลยนะครับเล่นกันไปเล่นกันมาสนุกเพลินลืมเหรียญหลักไปเยอะเลยนะครับดีว่ายังไปส่งชิคด็อกกับ เอ ดี เอ ทันนะครับเนาะ <laughs> นะครับใครใครพลาดโซก็เสียดายไปเนาะเนี่ยลงมาแถวแปดสิบกว่านะอยู่ๆไต่ขึ้นไปเก้าสิบเก้านะครับ มาแรงแซงทางโค้งผมบอกว่าโซเนี่ยถ้าใครรับ spot ยาวนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือปลายทางถ้ามันได้กลับเนี่ยมันกลับเร็วมากนะครับโซนะครับ เป็นเหรียญเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ไปดูที่กาล่านะครับกาล่านี่ถ้าส่วนตัวมองว่าจะกลับเกิน ศูนย์จุดสี่สาม เนี่ยก็คือครึ่งทางของของกาล่าเนี่ยมันถือว่ายากพอนะครับยากพอเลย ศูนย์จุดสี่ สี่สาม ประมาณนี้แถว สี่สามหนึ่ง เนี่ยเนี่ย แถวเนี้ยนะครับถือว่าเป็นจุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงมาแล้วกลับขึ้นยากเพราะอะไรนะครับดอยเยอะนั่นเองนะครับเนี่ยมันเริ่มเทิมเลยนะครับ เนาะ ก็เล่นกันอยู่ข้างล่างแหละกาล่านะครับณ ณ ปัจจุบันนะครับอ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รับอยู่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รับอยู่ แล้วตอนนี้นะครับสำหรับคนตกรถเนาะ อ่าถ้ามันถ้ามันหลุดแถว ศูนย์จุดสองเจ็ด ได้อันนี้เป็นแนวรับสั้นนะครับสำหรับสายซิ่งเท่านั้นนะครับคือแนวรับลองนะครับอ่าเปิดลองไปนะครับเป้าหมายจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด เลยนะครับ สำหรับกาล่านะนะใน time frame สี่ชั่วโมงมาดูกันนะครับเนี่ย เอ็ม เอ กำลังตัดขึ้นนะครับ ตัวนี้อ่าเฉลี่ยขึ้นยาวนะครับ ขึ้นยาวประมาณ แปด วันจนถึง สามสิบสาม วันเลยนะครับ แต่เฉลี่ยแล้วไม่ถึง สามสิบสาม วัน อ่ายี่สิบ วัน ยี่สิบห้า วันมันก็เริ่มย่อลงแล้วนะครับ ก็ถือว่าวิ่งเกือบเดือนแล้วกันเนาะ นะครับ ระยะยาวนะครับ ถ้าเราเห็น กาล่ามันก็จะเป็นการลงระยะสั้นเองนะครับ คิดซะว่าย่อนะครับ คิดซะว่าย่อ มีโอกาสกลับไปที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด จำราคานี้ได้ไหมเมื่อก่อนผมให้ซิกไปนะครับ ซิก short นะครับนี่เต็มคำนะครับเนี่ย หลุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกนะ สูตรทำ Fibo แบบนี้นะครับ ผมก็ มีอยู่นะครับ ก็มีการสอนให้ลูกศิษย์ไปหลายคนแล้วนะครับ เรื่อง เจ็ดสิบห้า กับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเป็นจุดรับนะครับ ส่วน เจ็ดสิบห้า จะเป็นจุดขายทั้งนั้นนะเนี่ยถ้าหลุดลงมาก็คือลงนะครับ เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อันนี้ก็คือเป็น อ่าเขาเรียกว่าเราไม่ต้องไปแม่นกราฟหรอกนะ เราไปหาจุดขายจุดซื้อมากกว่านะ เพราะว่าถ้าฟิวเจอร์ก็รู้อยู่แล้วนะ short ตรงไหน long ตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่ชำนาญก็จะรู้เองเนาะว่าจุดไหนได้เปรียบจุดไหนเสียเปรียบนะครับ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยจุด long นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังได้เปรียบแล้ว เป้าหมายมันก็คือขึ้นไปที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ เนี่ยพอถึง เจ็ดสิบห้า เสร็จปิดนะครับทำกำไร short ต่อนะครับ เป้าที่เรารออยู่ก็คือ ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยเล่นอย่างนี้ไปนะครับ เหรียญเล็กๆมันก็เล่นได้ เหรียญใหญ่ก็เล่นได้นะครับ ทรงเนี่ย ทรงกราฟเนี่ยนะครับ เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงกลับขึ้นไปได้ยากนะครับ เนี่ย อันนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใหญ่นะครับ วิธีดูนะครับ เนี่ย หลุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ก็ลงอย่างมะม่วงเลยนะครับ ตกลงไปใต้รากมะม่วงเลยนะครับ เนี่ย มันมีทุกจุดมีทุกวิธีนะครับ วิธีการหาค่าพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู นะครับ ดูกันเนาะ นี่ บี ที ซี ก็จะเหมือนกันแหละนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท เท นะครับ ส่วน ยี่สิบห้า ก็รับขึ้น รับขึ้นนะ ปัจจุบัน ยี่สิบห้า เหงามากนะครับ อ่า ถ้าขึ้นไม่ไหวก็ลงมาเถอะนะครับ จะได้ลองกันบ้างนะครับ ก็มันเรื่องของเรื่องมันลงยากนะช่วงนี้นะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ดูเชิงมันไปก่อน เล่นเหรียญเล็กๆไปก่อนนะครับนะทำกำไรเหรียญเล็กไปก่อนเนาะช่วงนี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามมาคลิปหน้านะครับสำหรับ ada Up กับ Link Up นะครับ วันนี้มี Link Up มาด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ